ปั่นหัวให้เขาคลั่งรักคุณ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อ2ครับให้ใช้เทคนิคที่เรียกว่า Feigned Weakness หมายถึงนะครับให้เราเล่นเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็คบกับเขาเนี่ยคือเขาอะต้องแบบว่าดูแลเราคือต้องเป็นแมนเราต้องพึ่งเขาตลอดเวลาเราไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ แล้วเขาจะรู้สึกว่าเราอะเป็นเหมือนกับหมูในอวยนะครับหรือเป็นของตายยังไงอะก็หนีไปไหนไม่รอด เพราะว่าต้องพึ่งเขาทุกอย่างนะครับไม่สามารถที่ดูแลตัวเองได้ พอคบไปสักพักพอเขาเริ่มตายใจว่าเราไปไหนไม่ได้ อยู่ๆก็ให้เราหายไปเลยนะครับให้เราหายไปเลยนะครับเขาจะรู้สึกงงมากว่าอ้าวทำไมก็ในเมื่ออยู่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วทำไมอยู่หายไปไหนเขาจะรู้สึกอยากได้นะครับเพราะว่าคนเรานะครับมันจะมีความรู้สึกว่าอะไรที่เคยเป็นของเราแล้วอยู่หายไปเนี่ยมันจะรู้สึกหวงขึ้นมามันจะรู้สึกต้องไปไล่เอาคืน เทคนิคที่3นะครับให้เราใช้เทคนิคที่เรียกว่าพูดเป็นนัยๆนะครับเทคนิคนี้นะครับเป็นการที่จะกดอีโก้นะครับลดความมั่นใจของเขานะครับให้เขารู้สึกว่าเขาด้อยกว่าคนอื่น แล้วเขารู้สึกว่าด้อยเขาก็จะกลัวว่าคุณจะทิ้งเขาไปนะครับเทคนิคนี้นะครับให้ใช้นะครับเช่นสมมุติว่าแฟนคนที่คุณคุยด้วยนะครับยังไม่ค่อยมีกล้ามคุณก็อาจจะบอกเลยนะครับว่าอยู่ๆพูดลอยๆมานะครับว่า พี่เนี่ยหนูว่าคนที่เขาอะมีกล้ามเนี่ยมันดูเป็นแมนดีนะโดยที่เราไม่พูดถึงเขาแล้วก็เปลี่ยนเรื่องคุยไปเลยอย่าคุยนานนะครับเดี๋ยวเขาจะจับได้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราพูดประชดเขานะครับให้คุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ๆก็โผล่เรื่องนี้มาพูดแค่นี้แล้วก็เปลี่ยนเรื่องไปเลยนะครับให้เขาจับไม่ได้นะครับแต่เขามันจะฝังหัวเขาแล้วนะครับเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูไม่มีกล้ามว่ะเฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเนี่ยคนมีกล้ามแล้วมันจะดูดีหรือว่ามันชอบคนมีกล้ามวะหรือว่ามันจะหาคนมีกล้าม คบว่าไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูต้องทำดีกว่ามันมากขึ้น เดี๋ยวกลัวมันไปนะครับอันนี้คือธรรมชาติของคนนะครับเพราะว่าการทำแบบนี้มันเป็นการที่เราไปลดความมั่นใจเขาพอลดความมั่นใจมันจะรู้สึกว่ามันต้องทำทุกอย่างเพื่อจะไม่ให้เราไปกลัวจะเสียเราไปเพราะมันรู้สึกว่าค่ามันน้อยนั่นเองค่าของตัวเองมันน้อยนะครับโอเคครับลองไปใช้ดูนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากได้เทคนิคเพิ่มเติมนะครับมาลงคลาสนะครับ Dark Game นะครับเป็นจิตวิทยาสายดำนะครับที่จะปั่นหัวนะครับให้เขาคลั่งรักคุณแบบที่ถ้าเกิดขาดคุณไปแล้วนะครับอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับอาจคิดทำร้ายตัวเองได้นะครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ